สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมปอนด์ปลูกป่านะ นี่เป็นไลฟ์สดไลฟ์สุดท้าย ที่เราตลอดการเดินทางทั้งสี่เดือนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วนะ บ้านคำจำปาตำบลบ้านโพอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ ออกจากบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือ สี่เดือนกับอีกสองวัน หนึ่งร้อยยี่สิบสองวันนะครับ ตั้งแต่เราออกจากบ้านนะ รู้สึกบ้าน แปลกตาขึ้นนิดหน่อย มี ไม่รู้ว่าแปลกยังไง แต่รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ โอเค สวัสดีครับอาครับ ฮอดบ้านแล้วครับผม ประมาณ สามสี่ วันที่แล้วมีแต่คนทักถามน้องปอนถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยผมก็จะตอบตลอด จริงๆเราควรที่จะต้องถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเราติดธุระที่กาฬสินธุ์ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำ
ทำไมแกนอนเด้อ
อ๋อกันลุกที่เรา
บ่
ลุกแม่ นี่ครับ นี่เป็นอ่า ยายสุดที่รัก แต่งตัวดีๆ
โอ้ยดีจั่งใดล่ะคนนอนเว้นเนาะ
โอเค โอเคอ่าสิ่งแรกคือมีคนถามว่าน้องปอนถ้าเกิดว่าถึงบ้านแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่จะต้องทำที่จะทำคืออะไร ผมก็เลยพูดไปว่าจะไปกราบยาย อ่า โอเค อ๋อดูกระเป๋า กระเป๋าใหญ่กว่าตัวคนอีก โอเค
ตายใส่หมกว่าสันเฮียนนั่นเนาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสองวัน ที่เราออกจากบ้านไป และแล้วเราก็มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อย วันนี้ มาหอดบ้านแล้ว รับก่อนเนี่ย
หึ
รับก่อนเนี่ย
อืม โอ้ยนอนอยู่อย่างนี้
ครับ
ไปตลอดรอดฟังแล้ว
รับฟังยังมาหอดเลย
<laughs> จังหวะล่ะ จังหวะไปจนตลอดรอดฟังจนได้กลับมาบ้านสนุก
เออ อ่านั่นแหละกลับมาแล้วครับผม
อืมดีไม่แห้ง
สาธุสาธุ
แม่ก็บ่ได้แต่งตัวนี่ล่ะว่ามันหลานสูว่าท่านมาหอดนี่
อ่าสาธุ ถึงบ้านโดยปลอดภัยครับ สวัสดีพี่ๆทุกคน สวัสดีครูด้วยนะครับ สวัสดีน้องเมย์ สวัสดีวิรุธสนชิมูลสวัสดีครับน้องเอ้ยมาบ้านแล้วเว้ยน้องค่ายเว้ย สวัสดีครับพี่อินดี้ครับ อ่าเรามาเช็คสภาพไอ้ดำกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ก็โอเค อันนี้ก็เราเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่แม่ฮ่องสอน ก็ อันนี้ลังเราก็ ลังเราสละ ไปอยู่ที่ ให้พี่อ้อมใจอยู่ที่จังหวัดประจวบเราเปลี่ยนลังใหม่เพราะว่าลังเก่ามันใช้งานไม่ได้แล้วฝามันแตกแล้วมันก็ปิดไม่ได้ เราจึงจะต้องเปลี่ยนลังอันนี้เป็นลังใหม่ มีธงชาติก่อนออกจากบ้านเราไม่มีธงชาติแต่ว่าเราได้มาเมื่อตอนอยู่ประจวบ ลุงเสิร์ชให้มาเขาบอกว่าถ้ามีธงชาติมันจะน่าดูมากขึ้นเออ แล้วก็รถเรา ตอนที่เราไปอ่ะ อ่าตอนที่เราไปไอ้ตัวนี้เราใช้น็อตสี่ตัวยึดแข็งแรงมากแหลกท้ายแต่ว่าตอนนี้มันพังแล้ว พังอยู่จังหวัดสงขลา พังเรียบร้อยสรุปคืออันนี้ใช้งานไม่ได้เราต้องเอาออก ไปถามช่างช่างบอกออกก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ถังน้ำมันเกินไป มันจะทำให้ประกายไฟโดนถังน้ำมันอาจเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง
บ่ให้น้อง
รถเนี่ยยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าอันนี้ต้องเอาออก
บ่ให้น้องไปหับกระเป๋าลง
แหลกหลังไม่มีแล้ว ถังน้ำมันก็ ใช้งานได้อยู่ข้างนึง อีกข้างนึงตรงนี้เหล็กหักแล้วเหล็กที่เชื่อมระหว่างเบาะรถกับถังน้ำมันหัก อันนี้หลุดปลิวข้างถนนแล้วก็กลิ้ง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 ไปเลยเออตลกมากเลย ก็สภาพไอ้ดำก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ
ให้น้องหับบ่หัน
ฮับยัง
ให้น้องหับกระเป๋ามาบ่
บอบ่ต้องฮับก็ได้หมวกกันน็อกก็โอเค ใช้ได้ทุกอย่างก็โอเคนะครับสรุปคือถึงบ้าน ด้วยความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าต่อไปนี้เราก็ทำงานทำหน้าที่การเป็นหลานที่ดีทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพราะว่า แม่ก็ไม่อยู่แล้วหมายถึงแม่ไปทำงานที่อื่น แล้วน้องชายคนกลางก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีที่ต่างจังหวัด ก็เลยต้องอยู่กับยายคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับน้องชายซึ่งอยู่มสองอีกคนหนึ่งแล้วก็ผม บ้านเรามีอยู่สามคน ผมก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอ่าบ้านเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรยอมรับว่าบ้านนอกนอกจริงๆอ่าเป็นเด็กอีสานบ้านนอกคนหนึ่งนี่แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรธรรมชาติเยอะ อ้าวผู้ใดเบิง มีไงเบิงผมติ อ้าวโอเคภาพชัดเสียงชัดวะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สิริกุลเฉลิมพลครับ อ่าถ้ามีโอกาสผมจะไปปฏิบัติธรรมที่ สวนปฏิบัติธรรมเวฬุวันขอนแก่นอีกนะครับ โอเคไลฟ์นี้แค่อยากจะบอกว่าเราถึงบ้าน ด้วยความปลอดภัย อ่าเราทำหน้าที่ของการเป็นนักเดินทางที่ดีเราเป็นตัวแทนของคนภาคอีสานทั้งหมดไปพบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย เรามีตังเหลือกลับมาบ้านด้วยนะเราใช้งบ สามหมื่น ไม่หมดนะครับ โคตรประหยัดอะแล้วกลับมาถึงบ้านเราก็เหลือตัง ไม่กี่พันอะก็ก็โอเคก็ใช้ได้ แล้วเอ่อ ยายชอบกินชาเย็นแล้วก็ซื้อชาเย็นจาก ชายแดนประจวบ ด่านสิงขร เป็นชานำเข้าจากประเทศพม่ามาฝากยายด้วย หวังว่ายายคงจะชอบ ไลฟ์นี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ผมไม่รู้ว่าเราจะได้เดินทางอีกตอนไหน ถ้ามีบุญอีก คือผมบนไว้แล้วล่ะ <laughs> บนสำหรับวัดที่ไปกราบ ถ้ามีบุญอีกก็อยากเดินทางอีก อ่า สักครั้งหนึ่งอยากจะเดินทางอีกอยู่ อาจจะเป็นรถมอไซค์ที่ดีกว่านี้ หรืออาจจะเป็นรถใหญ่ แคมเปอร์แวน อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ยังไม่สามารถกำหนดได้ เพราะมันเป็นอนาคต อาจจะเดินทางอีกทีพร้อมครอบครัว หรือว่ากับเพื่อน หรือว่าไปอีกคนเดียวที่ดีเก๋ไก๋สไลเดอร์กว่านี้อีกก็ไม่มั่นใจนะครับ คลิปนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วันถึงบ้านแล้ว ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ผู้มีบุญคุณกับผม เมื่อตอนผมรถล้มก็โอนตังไปช่วยซ่อมรถ เวลาไปจังหวัดท่าน ท่านก็เลี้ยงข้าว เลี้ยงน้ำ เปิดห้องให้พักอะไรเงี้ย ก็ถือว่าผมผมจำชื่อได้หมดทุกคนที่ผมไปเจอนะครับ จำชื่อได้ทุกคนเลย มันจะอยู่ในหัวใจผมเสมอ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วก็เก็บของอาบน้ำทำหน้าที่อยู่บ้านต่อไป แต่เพจส่วนเพจปอนปลูกป่าเนี่ย ยังเปิดไปเรื่อยๆ ผมจะอัปเดตข่าวสารความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับธรรมชาติให้ชมนะครับ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะ อายุแค่ยี่สิบสี่นะครับ ผมจะเป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ที่พูดถึงธรรมชาติ พูดถึงต้นไม้ ผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับธรรมธรรมชาติไปจนตายจนชีวิตผมแหละไม่ต้องห่วงขอบคุณที่รับชมนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันตื้นตันมันมีความสุข ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากๆครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก หวังว่าเราจะได้เดินทางอีก